พบกับผมอีกแล้วครับ ช่างฝ้ายมื้อนี้มาเจอกับ D-Max หัวฉีด D-Max นะครับ ลูกค้าถือมาให้เช็คอาการให้นะครับ ก็คือ รถมีอาการควันดำเดินเครื่องสั่นเหมือนเดินบ่เต็มสูบ แล้วก็เวลาขี่นี่ก็มีควันดำไหลออก ก่อนที่เฮาจะเอาไปขึ้นเครื่อง test หาสาเหตุเฮาก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ คือจั่งพวกคราบดำๆจังซี่ ตามปลายหัวฉีดจังซี่ก็ล้างทำความสะอาดให้ซะก่อน หลังจากที่ล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเอามาขึ้นเครื่อง test ก่อนนะครับ ก่อนที่จะซ่อมก็คือ test ก่อนซ่อม test ค่าต่างๆนะครับ ผลการ test ก่อนซ่อมนะครับ นี่ก็คือหัวฉีดฉีดน้ำมันบ่เท่ากันนะครับ หัว 1 หัว 2 หัว 3 หัว 4 นะครับ เดี๋ยวจะทำการซ่อมแล้วก็ปรับ test ใหม่นะครับ ถึงขั้นตอนการปรับนะครับ ปรับระยะการฉีดแล้วก็เอาไปขึ้นเครื่อง test นะครับ คือปรับตวงน้ำมันให้ใหม่ ก่อนจะขึ้นเครื่อง test ก็จะ test โยกซะก่อน โอเค
คุณดวงเดือนอ่ะเคยผัดจิ้ม
นี่นะครับขั้นตอนการ test ของเรา
ถ้าวันนี้คุณดวงเดือนอ่ะ
test
ไฟเลี้ยวยังไม่พัง
test ตวงซีซีนะครับ
เคยผัดจิ้มเครื่องหรือยังคะ140
test วัดระยะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ทำการปรับน้ำมันแล้วก็
เหรอหรือยังไง
test ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ไฟพวกแกยัง
หลังจากที่มา
ไง
ฉีดบ่เท่ากันนะครับ
แกก็ฝาก
ก็ปรับน้ำมันแล้วก็ซ่อมหัวหนึ่ง
เพื่อนฝากพี่
ปรับหาอีกสามหัวนะครับ นี่ครับ
ฉันอะซื้อไปไว้ตรงหัวเตียงก็ได้นะ
เดี๋ยวจะแพ็คส่งกลับอู่นะครับ อันนี้คืองานอู่ส่งมาซ่อมนะครับผม
ถ้าเธออยากอุดหนุนฉันจริงๆอ่ะเธอก็ไป
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากซ่อมหัวฉีดนะครับ หรือว่าหัวฉีดมีปัญหาก็
เอาไปไว้
เข้ามาสอบถามได้นะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีครับผม
ช่วยกันอุดหนุน
ขอบคุณครับ
คนไทยอะเนาะ